สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นก็คงต้องแสดงความดีใจกับหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ไลน์มาบอกโทรมาบอกนะคะ ล่าสุดเมื่อเช้านี้เลยค่ะ บอกว่าอาจารย์หนูถูกเลข2ตัวกับอาจารย์นะเลข43ดีใจด้วยค่ะนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ สำหรับ บางท่านก็ไลน์มาบอกค่ะบอกว่าถูก3ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาต้องถูกกัน นี่อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะนะโอเคค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวเองก่อนละกันเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรม โหราโพธิญาณนะคะ เป็นชมรมที่สอนเกี่ยวกับเรื่องวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะ ลายมือ7ตัวโงเห้งยิปซีนะคะไพ่ออราเคิลและอื่นๆ อีกเยอะแยะ แต่วิชาที่ยอดฮิตที่สุดก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะเป็นวิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของ การเอาโหราศาสตร์มาจับเรื่องของดวงดาวได้อย่างแม่นมากๆนะคะ มีการยืนยันเมื่อเช้านี้เองนะ ต้องขอบคุณคุณพี่เขามากๆเนาะเป็นคนมาจากฝั่งลาวค่ะนะคะ ก็ดีใจค่ะดีใจมากๆ แต่ว่า ไม่ได้ขอเอ่ยชื่อเนาะเพราะว่าไม่ได้ขออนุญาตนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ กับวิชาดาวนำโชคที่เขาส่งผลให้อาจารย์มีชื่อเสียงณวันนี้นะคะ และหลักการคำนวณของอาจารย์ต่าย ใช้หลักการหลายศาสตร์มาแมทชิ่งเข้าหากัน โดยใช้ประสบการณ์ถึงเข้าปีที่ 17 แล้วนี่นะคะชื่นใจ <laughs> นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ เรามาดูผลงานกันดีกว่าค่ะนะคะ ท่านใดอยากจะเรียนนะคะ สูตร2นะสูตร1ผู้ผิดค่ะ สูตร1นะคะก็คือ เป็นการเอาวิชาดาวนำโชคนะคะ มาบวกมาคำนวณหาตัวเลขได้อย่างแม่นยำมากๆนะคะพูดอย่างนั้นเลยเนาะแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่พูดได้เลยว่า หาตัวจับยากนี่มีการยอตัวเองด้วยใช่แล้วนะคะ แล้วก็ นะคะ ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ ก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะถ้าใครอยากจะได้ก็รีบสั่งจองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมดแล้วเนี่ยอาจารย์จะ ขายเป็นไฟล์ภาพแล้วอะค่ะ ซึ่งจะทำให้คุณอาจจะลำบากนิดนึงในเรื่องของการดูและพิจารณา เพราะบางทีเก็บไว้นานๆ ไฟล์ภาพหายอีกนั่นว่างั้นไปเลยเนาะนะคะ ราคามูลค่า 2,999 บาทนะจากประมาณนี้นะคะ เรามาดูผลงานกันดีกว่าเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อันยา นะคะ เรามาดูผลงานเมื่อวันที่ ผิดด้าน <laughs> วันนี้ทำงานไม่ค่อยสะดวกอาจารย์ อ๋อแกโทรมาบอกว่าอาจารย์ทำไมไม่ออกคลิปสักทีนึง มันเจ็บมาก <laughs> นะคะก็ดาวเข้ามาคลองมันนะคะทำให้เกิดเรื่องของอุบัติเหตุผ่าตัดผ่าเจาะเกิดขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวก็ดาวย้ายแล้วก็คงจะเริ่มดีขึ้นนะคะประมาณนั้นเนอะ ก็หลังจากสะโพกคลากไปแล้ว <laughs> มือซ้น นะคะโดนเข้าเฝือกอ่อนไปนิดหนึ่ง <laughs> เนาะทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าที่ควรนะคะเจ็บๆฝืดๆขัดๆเนาะนะคะอ่ะพูดมากไปยายมาดูกันดีกว่านะคะประมาณนี้เนาะก็ รู้สึกมันไม่ถนัดอ่ะโอเคค่ะอาจารย์บอกอยู่เสมอนะคะว่า6กับ9ตัวเดียวกันนะคะเอาเป็นว่าแฟนคลับทุกคนเข้าใจดีรู้ดีเนาะ นะคะเลขที่ออก เดี๋ยวก่อนนะพอดี <laughs> ไม่ทำกันบ้านนะ <laughs> นะคะ เร่งทำนู่นทำนี่เนาะนะคะ เดี๋ยวขอเวลาจ้ำแว้งหนึ่ง โอเคค่ะ เนาะโอเคนะเรามาดูกัน3ตัวบนค่ะ จริงๆมันก็6ตัวนะ9 4 1 3 9 5 9 9 4 1 3 9 5ไอ้ยะนะคะ3ตัวก็คือ395นั่นเอง2ตัวนะคะ95แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยแฟนสมาชิกของเราเนี่ยจะถูก3 4มากกว่าเพราะอาจารย์ให้เด่น3ตัวเนาะเอาตัวเด่นไปจับ ตัววินนะคะก็คือ3 4 4 3นั่นเองนะคะก็ต้องดีใจด้วยนะคะประมาณนั้นเลยเนาะอ่ะ เรามาดู3ตัววินแน่มาดู สูตรหนึ่ง ที่อยากแนะนำเพราะว่าสูตรหนึ่งเนี่ยทำให้คนรวยมาเยอะนะคะประมาณนั้นเลยเนาะ บางท่านก็ สมนาคุณมาก็ไม่เชิงว่าเรียกสมนาคุณนะคะพอถูกแล้วอาจารย์ไม่ได้เรียกค่าสมนาคุณนะเพราะว่าอาจารย์ไม่มีดวง นารีอุปถัมภ์ <laughs> นะคะต้องพึ่งตัวเองดังนั้นแค่คุณร่วมบุญแค่นี้อาจารย์ก็ดีใจแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีบุญกันหลายอย่างเลยนะคะประมาณนี้เนาะอาจารย์บอกว่าเด่น3ใช่ไหมดูล็อก3ค่ะนะคะ3อะไร3 5 9แบบนี้เลยเนาะนะคะ ใครมีสูตรหนึ่งก็สามารถดูได้นะคะ สูตรหนึ่งเนี่ยข้อดีของมันคือ1ในล็อก3เนี่ยมีแค่เพียง10ตัวเท่านั้นเองมันก็ง่ายต่อการที่จะไปพิจารณาเนาะ เพราะอาจารย์ทำการคัดสรรเรียบร้อยแล้วว่าเลขเหล่านี้ควรจะมานะคะประมาณนั้นใครโชคดีก็ดีไป <laughs> นะคะประมาณนั้นบางท่านก็โชคดีไปก็ดีใจด้วยนะคะประมาณนี้ บางท่านถูกบนถูกล่างเลยก็มีโอ้ดีใจจริงๆค่ะ แต่เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของ กุศลด้วยนะต้องหมั่นทำอาจารย์ถูกไหมก็เกือบแสนนะคะ <laughs> นิดนึงนิดนึง <laughs> นะคะประมาณนั้นแล้วก็ ที่ถูกเนี่ยพอดีว่ารถของลูกศิษย์นะคะถูกชนนะคะประมาณนั้นแล้วรถเขาเฮงอาจารย์ก็เลยจัดสักนิดนึงนะคะแต่เล่นน้อยไปหน่อยเพราะอาจารย์ไปเล่นเลขทะเบียนรถตัวเองก็คือ835เนาะ นั่นแหละค่ะ835อาจารย์ก็เลย เลขมันก็ใกล้เคียงกับเราเนาะเอา935ตัวนึงนั่นนะคะก็เลยได้มานิดนึงนิดนึงอะไรของอาจารย์เยอะนั้นน่ะ <laughs> นะคะประมาณนั้นนะ พูดไปเดี๋ยวเขาว่าหมั่นไส้เนาะเพราะว่าอาจารย์ชอบถูกเป็นแสน <laughs> ไม่ถึงแสนแล้วสุดหงุดหงิด <laughs> เดี๋ยวหมั่นไส้เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเนาะนะคะประมาณนี้ก็ต้องดีใจตรงนี้คือสูตรหนึ่งเนี่ยเรียนไม่ยากนะเรียนง่ายเรียนออนไลน์เอานะคะใช้เวลาเรียนแป๊บเดียวเองค่ะนะคะค่าเรียนเพียง 2,000 บาทเท่านั้นเองเนาะเป็นการหลักเอาหลักของโหราศาสตร์เข้ามาช่วยหลักของนู่นนี่นั่นเข้ามาช่วยเพื่อลดระยะเวลาของการที่จะมาเล่นให้มันดีขึ้นนั่นเองเนาะนะคะประมาณนั้น เจ็บไหมจารย์เจ็บค่ะ <laughs> นะคะมันซนนะทำไมอาจารย์ถึงซนก็มันซน <laughs> นะประมาณนี้ เลขดับบนเดี๋ยวก่อนเอาเลขดับล่างก่อน อ๋อลืม ราศีไหนจะจับเงินล้านอันนี้อาจารย์ต้องพูดจริงๆนะเมื่องวดที่แล้ว6เด่นมากต้องพูดเลยนะคะว่าเด่นมากๆแต่เผอิญไปตรงกับอาจารย์ท่านชื่อดังท่านหนึ่งขึ้นมา อาจารย์ก็ เวรแล้วฉัน รอบนี้ตรงกันอีกแล้วนะอาจารย์ก็ เวรแล้วฉัน <laughs> นะคะนิดนึงเนาะก็ดูไปแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ สามงวดแล้วนะที่เลขของเราตรงกับของเขาแล้วทำให้อาจารย์มีความรู้สึกว่า เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีอ่ะ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ดังหรอกเราเป็นคนที่แบบธรรมดาธรรมดานี่แหละเนาะแต่พอไปเทียบกับคนดังปุ๊บมันก็เลยทำให้ คุณภาพของเรา ตกลงมานะคะประมาณนั้นเนาะ เสียใจ <laughs> นะคะก็ ในส่วนของราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะไปเข้าในส่วนของอาจารย์เก่งเลข6ไว้มากๆเลยเมื่องวดที่แล้วอะค่ะนะคะอันนี้จริงๆไม่โกหกนะ นะคะจริงๆเพราะอาจารย์เก่งเลข6ไว้มากเลยนะคะแล้วก็เล่น68ไว้เยอะด้วย นะคะประมาณนั้นเลยเนาะแต่68ไปออกธกส.
<laughs> เสียใจนะคะแต่ไม่เป็นไร ได้ก็ดีแล้วไงคนอื่นไม่ถูกเนี่ยมาบ่นนี่นั่นช่วยบวกให้นะคะเพราะว่ากำลังนึกอยู่ในใจว่าท่านต้องพูดอย่างนั้นแน่นอนเนาะประมาณนี้แต่ไม่ไรค่ะถูกก็ดีใจละนะคะประมาณนั้น น้องไปออกธกสในราศีกุมนะคะ68ธกสนะคะธกสออก249ข้างล่าง68เนาะประมาณนี้อ่ะเรามาดูเลขดับล่างกันนะคะเลขดับล่างของงวด วัน ที่16เอาหมุนเข้าไป <laughs> มันมีป้ายนี้ที่ทำผิดแล้วมันแก้ก็ยาวก็เลยไม่แก้นะคะก็ให้สังเกตเอาเนาะงวดนี้เด่นล่างนะคะเด่นล่างไอ้ดับล่างไม่เด่นล่าง นะคะเลขดับล่างเนาะเลขดับล่างของอาจารย์เนี่ยงวดนี้ ออก43เรามาสแกนดูว่ามีไหมตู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  ตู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 อันนี้34นะคะไม่ได้43เนาะก็รอดค่ะแต่ว่าดับล่างของเราเอาอยู่อีกละนะคะว่างั้นเลยเนาะแต่ว่า ดับบนสิดับบนสิ เนาะสี่ปียังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พังไม่เป็นไรค่ะนะรอบหน้าเอาใหม่เอาใหม่คือให้มันหลุดอีกเหรอไม่ใช่ไม่ให้มันหลุด <laughs> นะคะประมาณนั้นดับบนนะคะออก95เนอะเรามาดูซิว่ามีไหมตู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  ช็อตเลยนะคะเจอเลขดับเข้าไปนะก็ต้องขออภัยกับแฟนคลับของเราหลายๆท่านเลยเขาบอกว่าเขาจะเล่น95แล้วเนอะเล่น5995นี่แหละอาจารย์เห็นเลขดับอาจารย์หนูก็เลยไม่เล่นเขาว่างั้นอาจารย์ขอโทษจริงก็ไม่รู้ว่ามันจะออก <laughs> ถ้ารู้ว่า จะเหลือไหมเนี่ยจะให้มันออกมาไหมก็ไม่มีทางถูกต้องไหมคะดังนั้นต้องขออภัยจริงๆไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนา นะคะประมาณนั้นเนาะขออภัยทีหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขออภัย <laughs> นะคะประมาณนั้นเพราะว่าด้วยใจเนี่ยไม่ชอบว่า95ก็เลยนะแล้วทำไมอาจารย์ถูก3ตัวเล่นตามเขา <laughs> นะคะนั่งสอนเนาะนะคะเอาเรามาดูดับบนดีกว่านะคะเดี๋ยวขี้โม้เยอะ ต้องขออภัยนะคะพยายามจะรัดกุมแต่มันก็ต้องมีหลุดมั่งเพราะว่าในส่วนของเลขดับบนดับล่างหรือทุกสูตรเนี่ยส่วนใหญ่อะปีหนึ่งปี24งวดจะหลุดครั้งหรือ2ครั้งเป็นสถิติที่คุณน่าติดตามอยู่แล้วค่ะไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยหลุดแล้วฉันเลิกตามไม่ใช่มันเข้าอยู่นะคะเพียงแต่ว่ามันมีหลุดมีหลุดมีเข้าเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่จะพยายามทำให้หลุดน้อยลงเท่านั้นเองนะคะประมาณนั้นมันมีอะค่ะไม่ใช่ว่าไม่มีเนาะและนี่ก็เพิ่งจะเป็นครั้งแรก ของปีนี้แต่ถ้านับถอยหลังไปไม่ต้องพูดนะคะว่ากี่งวดที่ไม่หลุดนี่ นะคะอันดับบนค่ะนะคะอาจารย์ให้เลข 52 12 84 02 34 21 40 11 54 50 00 18 31 แล้วก็04ค่ะนะคะอ่ะแคปหน้าจอกัน1 2 3 capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture นะคะโอเค บ่อยครั้งที่อาจารย์พูดอยู่เสมอๆนะคะว่า ถ้าหากว่า คุณชอบ95แล้วอาจารย์ออกอาจารย์ให้95ให้คุณยึดของคุณเป็นหลัก ก่อนนะคะเพียงแต่ว่าคุณลดต้นทุนลงด้วยการสมมติว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่สัก10ใบนะคะคุณก็ซื้อสักใบเดียวก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะประมาณนั้นแต่ว่าอาจารย์ก็ห้ามอะไรไม่ได้เนาะนะคะเพราะอาจารย์ก็ไม่ได้เป็นผู้กำหนดเลขนะต้องขออภัยจริงๆนะคะขออภัยนะทีหลังจะทำตัวดีๆอีก <laughs> นะคะโอเคเนาะจบไปแล้วนะคะสำหรับเลขดับบนเนาะก็มีสมาชิกจำนวนเยอะอยู่ที่เข้ามาสั่งปฏิทินเนาะถ้ายังไงก็รีบสั่งนะคะเพราะเหลือจำนวนน้อยแล้วหมดแล้วก็หมดเลยนะคะจะไม่ได้ สั่งหรือผลิตเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะเข้า VIP ของอาจารย์ต่ายนะคะก็ เข้า VIP ก็คือบูชาหิน1เส้นนะคะอาจจะเป็นพี่หมายเศรษฐีนะคะ1เส้นนะคะคุณจะได้ VIP ของอาจารย์ต่ายตอนนี้เพิ่มเป็น5งวดให้นะคะสำหรับสมาชิกที่อดควรกันมานะคะอาจารย์ต่อหน่อยเถอะนะโอเคค่ะก็เป็น5งวดนะคะ จะได้ VIP ของอาจารย์ต่าย5งวดได้ส่วนลดอีก 50% นะคะได้สูตร1ฟรี1สูตรนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าสูตร1ของอาจารย์นี่เด็ดสละติเพราะใน1ล็อก1ล็อกเนี่ยมีประมาณ10ตัวถึง15ตัวเท่านั้นรับรองไม่รวยให้มันรู้ไปยกเว้นเบิ้ลหามนะคะสูตร1สูตร2ต่างกันที่เบิ้ลหามเท่านั้นเองอ้อมีข่าวที่จะบอกด้วยนะคะในรอบของวันที่1มีนาคมเป็นหวยสัญจรนะคะจากสถิติที่มันผ่านมาก็คือระวังเลขเบิ้ลเลขหามเลขเก่ากลับมาให้ระวังด้วยนะคะซึ่งเราจะต้องระวังมากๆนะ นะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดคุณบูชาหิน3เส้น <laughs> ข้างนี้ไม่ถนัด3เส้นคุณจะได้ VIP ของจันต่าย15งวดนะคะอาจจะเป็นพี่ไทเกอร์อายนะคะหยกน้ำผึ้งนะคะอาจจะเป็นหยกน้ำผึ้งตัวผู้ตัวเมียก็ได้นะคะตุ้งติ้งตุ้งติ้งอย่างนี้เลยนะคะ จะหมายถึงเรื่องของตัวผู้ตัวเมียเรื่องของความสมหวังในเรื่องของความรักและเรื่องของการเงินที่มันเป็นเรื่องของการเงินที่หมุนเวียนนะคะจะหาเงินคล่องหาเงินง่ายเนาะนะคะหรือเป็นพี่ปีเสียเปลี่ยนสีนะคะก็จะเป็นเรื่องของการที่เวลามีโชคขึ้นมาเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดง สีชมพูหรือสีแดงนั่นเองนะคะหรือนี่ค่ะ หินถูกหวยนะคะตรงกลางเป็นหินไพไลท์เนาะหินดูดซับนั่นเองนะคะหรืออื่นๆอีกมากมายอยาก อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างพิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะพิมพ์คำว่า อาจารย์จะส่งรูปไปให้เลือกพิจารณาดูว่าชอบแบบไหนยังไงนะคะประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ สำหรับท่านที่อยากให้อาจารย์เช็คเบอร์โทรศัพท์นะคะต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า ส่งไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะเพราะว่าพอท่านถามใน Facebook อะค่ะอาจารย์บางทีก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้างอันนี้ยอมรับสารภาพเลยตรงๆเนาะนะคะประมาณนั้นแล้วก็ อาจารย์มีงาน เกี่ยวกับเรื่องของการรับสายโทรศัพท์ของทางบริษัททรูกับ dtac นะคะในตรงนั้นอาจารย์ก็จะมีเวลาที่ไม่ตรงถ้าหากอาจารย์ตอบช้านิดหนึ่งนะคะอย่าโกรธกันนะคะนะอาจารย์ก็มีงานเนาะนะคะก็รับรองว่าตอบทุกคำถามอย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าตอบช้าตอบเร็วแต่อะไรที่คุณรีบด่วนนะคะคุณโทรเข้ามาเอาไลน์โทรเข้าหาอาจารย์เลยโดยตรงนะคะรีบด่วนมากเลยเนาะต้องได้เดี๋ยวนี้ VP อาจารย์ยังไม่ส่งให้หนูนะอุ้ยขอโทษค่ะตกหล่น <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้เดี๋ยวนี้เลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเนาะต้องขออภัยบางทีทำมือเดียวนะคะตอนนี้อาจารย์ไม่ได้จ้างแอดมินแล้วนะคะเหตุผลเพราะว่าปัญหาเยอะนะคะเรื่องของความซื่อสัตย์หนึ่งเรื่องของความไม่หลายๆอย่างอีกหนึ่งนะคะอาจารย์ได้ตัดปัญหาแล้วตอนนี้งานก็เพลาลงไปเยอะไม่เหมือนเมื่อเดิมนะคะประมาณนั้นเนาะโอเคสำหรับติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้เลยนะคะอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะหมายเลข 0815915987 0815915987 0815915987 นะคะเป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะคะไม่ว่าจะร่วมบุญหรือจะ เข้า VP สั่งปฏิทินหรืออยากจะเรียนก็สามารถกิ้งก้างเข้าหากันได้ไลน์เข้ามาหาเลยนะคะเป็นเบอร์โทรและเบอร์ละ ID ได้ด้วยกันเนาะนะคะประมาณนั้นก็ถามมาแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะตอบให้ทันทีนะคะช้านิดช้าหน่อยแต่ยังไงได้ตอบแน่นอนเนาะเพราะว่า อาจารย์อย่างเก่งบางทีอาจารย์ทำงานด้านนู้นด้วยด้านนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะไม่ได้ดูทั่วถึงเนาะนะคะประมาณนั้นก็ต้องขออภัยด้วยละกันเนาะถ้าตอบช้านิดนึงอย่าโกรธกันนะ <laughs> นะคะเนาะบางคนใช้น้ำเสียงดุใส่ซะเลย ทำไงดีเนาะ <laughs> เนาะดุจัง ดุจังเลยกลัวจังเลย <laughs> นะคะประมาณนี้โอเคค่ะอาจารย์อาจจะใช้เวลาเยอะละอาจจะต้องบ๊ายบายสำหรับสมาชิกในรอบนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆกันอีกนะคะเลขของอาจารย์บอกได้เลยว่ามันเด็ดจริงๆนะคะ พูดได้เลยว่าเข้า เกือบทุกงวดนะคะโดยเฉพาะเลขเด็ดตาทิพย์นี่พูดได้เลยว่าเข้าทุกงวดนะคะไม่มีหลุดเนาะถ้าคุณจับเป็นจับคำพูดของอาจารย์ได้สามารถที่จะ มีเทคนิคอ่ะมันมีเทคนิคเนาะอาจารย์มั่นใจว่าแฟนคลับเก่าๆเนี่ยเก่งมากๆเลยมาพูดให้อุ้ยคิดได้ไงเนี่ยรู้ไก่อาจารย์ได้ไงเนี่ยเนาะเอาค่ะโอเคบ๊ายบายดีกว่านะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเอาใบมือนี้บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ